สืบเนื่องจากกรณีที่บริษัทแม่ Zipmex สิงคโปร์ได้ยื่นขอพักชำระหนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริษัทยังคงสามารถดำเนินการเจรจาทางธุรกิจ และบรรลุกระบวนการการลงทุนในกลุ่มบริษัทโดยนักลงทุนหรือบุคคลภายนอกอย่างปราศจากเหตุขัดข้องใดๆ ซึ่งล่าสุดศาลสิงคโปร์ก็ได้ไฟเขียวให้ Zipmex พักชำระหนี้ได้ถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว และยังส่งผลให้ ห้า บริษัทของ Zipmex ได้รับการคุ้มครองด้วยเช่นกัน ติดตามรายละเอียดของเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปกับ Top in Brief ครับ โดยเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลได้อนุญาตคำขอพักชำระหนี้ของ Zipmex โดยจะครอบคลุมระยะเวลาจนถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้ทั้ง ห้า บริษัทของ Zipmex ได้รับการคุ้มครอง ไม่ให้เจ้าหนี้รายใดก็ตามที่อยู่ภายใต้เขตอำนาจของศาลสิงคโปร์สามารถยื่นฟ้อง หรือการดำเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องทางกฎหมายได้ในระยะเวลาดังกล่าวเป็นการชั่วคราว นอกจากนี้ศาลยังได้กำหนดให้ทาง Zipmex มีการจัดประชุมในลักษณะทาวน์ฮอลล์ให้แก่เจ้าหนี้และลูกค้าภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนับจากวันที่ศาลมีคำสั่งนี้เพื่อให้ข้อมูลแก่เจ้าหนี้และลูกค้าอย่างทั่วถึง โดยในการประชุมนั้น บริษัทจะต้องอธิบายถึงการดำเนินการในสิงคโปร์ว่ามีความสำคัญต่อเจ้าหนี้และลูกค้าอย่างไร รวมถึงสถานะของการลงทุนต่างๆที่ผู้ยื่นคำร้องเสนอ ความเป็นไปได้เกี่ยวกับความสำเร็จของข้อเสนอทั้งหลายของนักลงทุน และระดับความจริงจังของนักลงทุน และเมื่อใดที่ลูกค้าจะสามารถเข้าถึง C-Wallet ได้ โดยการดำเนินการหลังจากนี้ของทาง Zipmex จะได้แก่ หนึ่ง ภายในกรอบระยะเวลา หนึ่ง เดือน นับจากวันที่ศาลมีคำสั่งนี้ นั่นก็คือ ภายในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Zipmex จะต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ จัดทำรายงานการประเมินมูลค่าทรัพย์สินของบริษัท นำส่งรายงานการครอบครอง หรือการเปลี่ยนถ่ายทรัพย์สินของบริษัทภายใน สิบสี่ วัน หากมี จัดทำรายการบัญชีของบริษัทเป็นระยะระยะ จัดทำการประเมินผลกำไร และงบกระแสเงินสดจากการดำเนินกิจการของบริษัท จัดทำงบรายเดือนของฝ่ายบริหาร ชี้แจงข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการยื่นคำขอพักชำระหนี้ต่อศาลประเทศสิงคโปร์ เพื่อให้ความกระจ่างแก่เจ้าหนี้และลูกค้า พร้อมแจกแจงรายละเอียดของแผนการลงทุน ตลอดจนกำหนดการที่คาดว่าจะกลับมาเปิดให้บริการ C-Wallet ได้อีกครั้ง สอง ภายในระยะเวลา หก สัปดาห์ นับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งนี้ นั่นก็คือ ภายในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Zipmex จะยื่นคำแถลงการเพื่อชี้แจงความคืบหน้าในการดำเนินการต่อศาล สาม ในทุกๆเดือนจนถึงการสิ้นสุดระยะเวลาของการขอพักชำระหนี้ บริษัทจะมีการรวบรวมข้อมูลและดำเนินการดังต่อไปนี้ จัดทำงบรายเดือนของฝ่ายบริหาร จัดทำรายงานข้อมูลเพื่อให้ความกระจ่างแก่ลูกค้าอย่างต่อเนื่อง และนำส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการยื่นขอพักชำระหนี้ที่บริษัท ทั้งนี้ Zipmex เองก็ระบุว่า ขอน้อมรับคำสั่งของศาล และกำลังเดินหน้าทยอยบรรเทาปัญหาจากบริการ C-Wallet ซึ่งทางเจ้าหนี้ที่ยังมีความประสงค์จะดำเนินการทางกฎหมาย ก็สามารถดำเนินการได้อีกครั้ง หลังจากคำสั่งพักชำระหนี้สิ้นสุด